เจ้า วันนี้แม่ล่าปามาแวะร้านเสน่ห์ดอยหลวงนะเจ้า อยู่เจียงดาวเนาะ โอ้ บรรยากาศร้านดีมากเลยเจ้า มีน้ำตกเทียมตวยนะเจ้า โอ้ มีตี้นั่งเยอะแยะเลยเจ้า งามนะเจ้า งาม โอ้ ร้านเปิ้นตกแต่งได้งามขนาดเลยนะเจ้า มีหลายโซนขนาดเลยนะเจ้า เดี๋ยวเฮาไปเตียวแอ่วรอบๆ นี่นะเจ้า มีหลายโซนขนาดเลยนะเจ้า โซนนี้ก็นั่งได้นะเจ้า โซนตังในไว้แหมนะเจ้า โอ้ กว้างขนาดเลยนะเจ้า เสน่ห์ดอยหลวงเนาะ อยู่ติดถนนนี่บ่ได้นะเจ้า ตางเฮาจะไปไชยปราการ ฝางนะเจ้า นะเจ้า ร้านเสน่ห์ดอยหลวงเนาะ น่านั่งขนาดเลยนะเจ้า ใผผ่านมานี่จะไปลืมแวะนะเจ้า และแวะกิ๋นแวะแอ่วก็ได้นะเจ้า งามเจ้า ร้านนี้ สุดยอดเจ้า ร่มรื่นดีขนาดเลยนะเจ้า ใผผ่านมาก็แวะแอ่วได้นะเจ้า เจ้า สำหรับคลิปนี้แม่ล่าไปก่อนเนาะ ปะกั๋นใหม่คลิปหน้านะเจ้า สวัสดีเจ้า